พี่ดีดเราที่ขาหน้า
เก่งเนี่ยพี่ปอน ใจเย็น relax หน่อย relax หน่อย
ชูดังชูดังง่ายๆชูดัง ต่อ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 
ชัดๆหน่อยชัดๆหน่อย
พี่จะเล่นฉากซ้ายหน่อยให้ได้มุมต่อยฉากตะแคงข้าง ตะแคงออกไปฉากออกไปฉากออกไปเอาเล่นเนี่ยเล่น เล่น ของชัดๆ คิเมะเป็นลูกๆพี่อย่าเล่นรัวไม่เอาทีละลูกทีละลูกใจเย็น จี้จี้จี้ จี้แล้วฉกเอาจะหมัดหน้าทีนึงหมัดหลังทีนึงแล้วบุกเตะลองดู ใช่ใช่ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ หลังได้ครับเป้าใหญ่เป้าใหญ่ได้ เล่นเป้าใหญ่ได้หมดเลยพี่
ต่อไปเป็นการแข่งขันนะครับคู่ที่2ระหว่างปทุมธานีฝ่ายแดงพบกับนครสวรรค์ฝ่ายน้ำเงินขอเชิญนักกีฬาลงสู่สนามครับ
คิเมะคิเมะ ขาหลังเลยขาหลังขาหลัง เล่นเป้าใหญ่เลยนะ ต่อต่อต่อ ท้องท้อง ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องเล่น ดูไปพูดเป็นคนมาก
ผลการแข่งขันคู่ที่สองฝ่ายแดงจากกรุงเทพเป็นฝ่ายชนะ ฝ่ายน้ำเงินจากจังหวัดร้อยเอ็ดต่อไปเป็นการแข่ง